สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องลุงช้าง วันนี้พาลูกค้ามาดู ที่ตรงบางอ้อนะครับ แปลง แปลง สิบห้าไร่ สิบห้าไร่นะครับ เป็น บ่อปลาตื้นๆนะครับ แนว นี้ลูกค้ากำลังเดินดูสำรวจพื้นที่อยู่ นะครับ กว้าง หกสิบ เมตรให้ยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ หันหน้าหาแปลงด้านขวามือก็เป็นทางสาธารณะที่ผมเดินเนี่ยที่ผมเดินรีวิว อ่าเพิงนั่นก็เป็นอุปกรณ์ที่เขาเลี้ยงปลา ก็เช่าเลี้ยง ปีละสองหมื่นอยู่ตอนนี้ เนื้อที่สิบห้าไร่นะครับสิบห้าไร่ ขายไร่ละ สี่แสนนะครับสี่แสน ด้านหน้าถนนกำลังขยายข้างละ ข้างละสองเลนนะข้างละสองเลน มีน้ำนะครับมีน้ำคลองด้านหน้าแปลงก็เป็น คลองย่อยมาจากแม่น้ำนครนายกซึ่งอยู่ฟากถนนนะ ท่านถึงจะเห็นว่ามันมีน้ำทั้งปี เพราะน้ำจากแม่น้ำคลองคลองนครนายกนะครับแม่น้ำจากนครนายกมันมาไหลที่คลองหน้าแปลงนี้นะครับ สนใจก็ทักทายมานะครับ ฝากอีกคลิปหนึ่งจากช่องลุงช้างนะครับรีวิวที่ สวยนะครับรีบคว้าไว้เลยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ